พัชรีนะเชียงใหม่ ของบ้านน้ำจำตอปงผาอำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย ที่ไร่ยาสูบเนี่ยเวอร์จิเนีย
อ่าทำมาเมินหรือยังครับอาชีพนี้ครับ
สามสิบ
สามสิบกว่าปีแล้วเนาะ
ปีแล้วนะ
อืมก็ก็เรียกว่าช่ำชองแล้วก็มีประสบการณ์ในเรื่องการทำยาสูบมาจัดดีอะเนาะอ่าป้าพัดนี่ทำยาสูบทั้งหมดกี่ไร่ครับ
ค่ะ สามสิบไร่
สามสิบไร่เนาะอ่า
สามสิบไร่
ครับเวอร์จิเนียเฮาเนี่ย จากที่ก่อนๆมาก่อนที่จะมีโอกาสมาเจอกับอ่าทางนักวิชาการเกษตรอาสาของอ่าบริษัทโปรเจสที่มาช่วยแก้ไขปัญหาให้เนี่ยนะครับหลังจากที่เฮามาช่วยแก้ไขปัญหาแล้วนะครับมันดีขึ้นมาอย่างไรครับ
ดีขึ้นดีขึ้นเยอะนะ
ครับ
อุดมมันใบใหญ่ด้วย
ครับ
หนาด้วย
อืม
ลำต้นก็แข็งแรงนะ
อืม
ดูมันสวย
อ่า
ฟอร์มมันใหญ่
ครับ แก้ไขปัญหาด้วยด้วยการเอามาอ่าอ่าฉีดพ่นตังใบมันก็ครับ
ฮ่าพ่นด้วยแล้วก็
เอา อ่า
ผสมน้ำ รด
รดอีกด้วย
รดต้นด้วย เวลาเราผสมปุ๋ยนะ
อืม ครับ
ใส่ปุ๋ยจี้นี่ก็ใส่มันด้วย
อ๋อเขาเลือกผลิตภัณฑ์บริษัทโปรเจสมาเนี่ยก็คือเอามาใช้ร่วมกับการใช้ปุ๋ย
ค่ะ
วิธีการใช้นี่คือเราเอามาผสมกันกับน้ำนี่มันก็ครับ
ค่ะค่ะค่ะ
อ่าแล้วแล้วก็มีปุ๋ย
ค่ะปุ๋ย
ผสมเข้าไปโตย
อ่า
แล้วเราก็เอามาหยอดหรือมารดที่โคนต้นอย่างเงี้ยเนาะ
คนต้น
ครับ
อ่า
การที่ได้เอาผลิตภัณฑ์บริษัทโปรเจสมามาผสมแล้วก็เอามาฉีดพ่นทางใบเสริมเข้าอีกทางหนึ่งเนี่ยอ่าพืชใบยาสูบต้นยาสูบเฮาเนี่ยมันมาตอบสนองดีอย่างไรพ่องครับ
ก็รู้สึกว่าใบใหญ่นะ
ครับ
อ่าใบใหญ่ขึ้นลำต้นใหญ่ขึ้น
ครับ
แล้วไม่ค่อยมีโรคอ่ะ อ่า
อืม
ปีนี้ไม่มีโรคนะ
อ๋อมันมีโรคอะไรอย่างที่เกิดขึ้นในยาสูบเฮานี่ครับ
โรค ตายข้างเดียวเขาเรียก
อ๋อ
โรคเงี่ยงนะ
อ๋อ
อ่าตายข้างเดียว
ครับ แล้วมันมันทำให้การอัตราการใช้ปุ๋ยของเฮาที่เฮาเคยใส่เมื่อก่อนเนี่ยเฮาหยอดหรือเฮาเอามาใช้ทั้งไร่เนี่ยครับอ่ามันมีการใช้น้อยลงหรือว่าอ่ามันมีเปอร์เซ็นต์แตกต่างอย่างใดจากเมื่อก่อนครับ
ใช้น้อยก็
เราใส่น้อยลง
อาศัยน้อยลง
อืมการที่ประพัดใช้ปุ๋ยน้อยลงเนี่ยครับอ่ามันมันเป็นเพราะอะไรเห็นอะไรยังไงเราถึงตัดสินใจใช้ปุ๋ยน้อยลงได้ครับ
ก็ เห็นแต่ความอุดมสมบูรณ์มั้ง
มันมันสมบูรณ์สวยโตดีอะเนาะ
มัน เออโตดีเออ
โตดีโตสม่ำเสมอ
ค่ะ
สมบูรณ์ดีแล้วมันก็เลยทำให้เราเนี่ยดูรู้ว่าอายาสูบเราแข็งแรงใบใหญ่เนาะ
ค่ะแข็งแรงใบใหญ่ขึ้น
เราก็เลยไม่จำเป็นที่จะต้องไปบำรุงอะไรมากมายใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
อ่าอันนี้คือเหตุผลที่ป้าพัดเนี่ยอ่าลดต้นทุนด้วยการใช้ปัจจัยทางการผลิตนะครับน้อยลงโดยเฉพาะในเรื่องของปุ๋ย
ค่ะ
นะครับ
ก็
ครึ่งครึ่งไหมหรือ
ครึ่งครึ่งหนึ่งครึ่งครึ่งฮะ
แล้วฮะ สามารถลดได้ถึงระดับครึ่งหนึ่งเลยอย่างนั้นนะครับ
ค่ะค่ะ
อ๋อ
ก็ระยะแรกนะ
ครับ
ตอนปลูกใหม่นะ
ครับ
นี่มาระยะที่สองละ
อ๋อฮะ
พ่นได้สองวันมานี้นะ
ครับ
พ่นพ่นเสร็จแล้วก็ ใส่ใส่น้ำ
ครับ
อันนั้นก็พ่นเสร็จแล้ว
อันนี้เรามีการฉีดพ่นโดยใช้ ผลิตภัณฑ์โปรเจกต์ชื่อเจสโก้คิดนี่เนี่ยเราฉีดระยะห่างยังไงเจ็ดวันครั้งหรือสองอาทิตย์ครั้งประมาณไหนไหมฮะ
อันนี้คงคงจะสองอาทิตย์นะ
อ๋อประมาณสองอาทิตย์
สองเออสองอาทิตย์นะ
พ่นหนึ่งครั้ง
ค่ะค่ะค่ะ
อ่าแค่นั้นเอง
ค่ะ
นะครับ
มีสองอาทิตย์
ครับ
แล้วก็จะพ่นอีกทีก็ อีกสองครั้งพอเนาะ
อ๋อ
ใช่ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดตอนที่มัน
แล้วฮะ
เริ่มดอก
ครับ
มันก็ก็พ่นไปเรื่อยๆตามสเต็ปของมันอ่ะ
อืมเราใช้ประมาณแค่สี่ครั้งแค่นั้นเอง
ค่ะค่ะค่ะ
ในฤดูการผลิตยาสูบเราหนึ่งหนึ่งครอบเนี่ยนะครับ
ค่ะค่ะ
อ๋อใช้แค่นั้นเองก็ถือว่าไม่ยุ่งยากนะครับ
ค่ะค่ะ
อ่าแล้วปุ๋ยนี่เราให้กี่ครั้งครับในในฤดูกาลหนึ่งในหนึ่งครอบเลยเนี่ยครับ
อยู่สองครั้งสามครั้งนะ
อ๋อ
มันจะมีปุ๋ย ปุ๋ยหมักนะรองก้นหลุม
ครับ อ่าครับ
ผสมปุ๋ยแม่ด้วย
ครับ
แล้วก็มีฝังอีกทีหนึ่ง
อ๋อครับอ่า
อ่า แล้วก็มี รถ
อืม
รถปุ๋ยเร่งใช่ไหม
รถครับ
มีรถแล้วก็ สุดท้ายก็เป็นปุ๋ยสีโปแตส
อืมครับ
อ่าโปแตสค่ะค่ะ
ปุ๋ยตัวท้ายสูง ครับอ๋อแค่นั้นเองอะนะ
ค่ะค่ะ
ครับ
อันนี้เราจะไม่ใช้โปแตสก็ได้ถ้ามันสีสวยแล้วนะ
ครับอ๋อ ถ้าถ้าเราเห็นว่ามันมันสีสวยใบหนาสุกเสมอพร้อมกันเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องอ่า
อ่าฮะ ไม่ต้องใช้ก็ได้
ไม่ต้องเร่งปุ๋ยที่มีตัวท้ายสูงได้เลย
ค่ะค่ะ
ลดต้นทุนตรงนั้นไปได้อีกอะเนาะ
ค่ะค่ะ
อ๋อครับอายุมันนี่กี่วันนะครับอ่ะจนจะเก็บเกี่ยวได้เนี่ยครับ
เก็บเกี่ยวก็ประมาณหกสิบห้าวันนะ
อ๋อครับ
หกสิบห้าวัน
อ๋อ
อันนี้ก็ประมาณ เดือนกว่านิดหน่อยเนี่ย
ครับ
นี่เดือนกว่านิดหน่อย
อืมอายุกำลังแค่เดือนกว่าเท่านั้นเองนะครับเท่าที่เห็นเนี่ยก็เรียกว่าโตเร็วนะฮะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าโตเร็วเรียกว่า โตสม่ำเสมอแล้วก็ใบใหญ่ใบหนาเนาะ
ค่ะ
ครับ
ใบขยายขึ้นมาแล้ว
อ๋อใบขยายเยอะเลยนะฮะแล้วก็ยอดนี่อวบเขียวเลยนะฮะ
อืม ค่ะค่ะ
ลักษณะคุณภาพของใบยาสูบเราเมื่อตอนเก็บเกี่ยวเมื่อฤดูกาลที่แล้วที่มาแก้ไขปัญหาใช้ผลิตภัณฑ์มาตัวเนี้ยนะครับใบยาสูบที่เราเอาไปบ่มเนี่ยมันมีลักษณะคุณภาพดียังไงบ้างครับ
ก็มันมีสีเหลืองนะสีเหลืองเข้มหน่อยอ่ะ
ครับ อืม
ก็มีน้ำหนักนิดหน่อย
เราสัมผัสเห็นได้เลยว่าน้ำหนักมันเพิ่มขึ้นสีมันเข้มขึ้น
ค่ะค่ะค่ะ
นะครับใบนี่เหนียวไหมฮะ
ใบเหนียวค่ะ
ใบก็ใบหนาและเหนียวด้วยเนาะอ๋อ
ค่ะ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  ก็ใช้ ฮอร์โมนตัวนี้นะช่วยได้เยอะอ่า
อืม
เรื่องไอ้โรคนะ
ครับ
เราใช้ ตั้งแต่ กล้านะ
ครับ
พอปลูกแช่เมล็ดกับน้ำยาหน่อยเหมือน ผู้ส่งเสริมแนะนำมาอ่า
อืม
แล้วก็เวลา
ฮะ
กล้ามันก็จะไอเมล็ดมันก็จะออกงอกดีนะ
ครับ
อ่าเวลา เพาะชำก็ สวย
กล้าจะงอกเร็วเนาะอ่า
ค่ะค่ะ
งอกเร็วงอกสม่ำเสมอแล้วก็
แล้วก็ไม่มีเน่านะ
ลดอาการเน่าได้อย่างดีเลย
ค่ะค่ะค่ะ
อ่านี่นี่นี่คือข้อดีที่ป้าพัดเอามาแช่ตั้งแต่ระยะอ่าเพาะกล้า
อ่า ค่ะ ค่ะแล้วก็พ่นด้วยนะ
นะครับ อ่าครับแล้วพ่นในระยะกล้าด้วยเลย
อ่า จ้าค่ะต้องพ่นด้วย
ครับ อันนี้ในเรื่องของการแช่กล้าเนี่ยเราแช่นานแค่ไหนครับแช่โดยโดยเอาน้ำยาผลิตภัณฑ์เจสโก้คิดนี่ของบริษัทโปรเจส
ก็ คืนเดียวค่ะ
อ๋อแช่คืนเดียว
คืนเดียวอ่า
แล้วเราก็มามาหว่านในแปลงเพาะ
มาหว่านไป
ครับ
ชื่อ
อ๋อแค่นั้นเองนะครับ
ค่ะค่ะ
พอกล้าขึ้นมาเราก็ฉีดพ่นต่อนะครับฉีดฉีดกี่ครั้งในระยะต้นกล้าครับ
ค่ะค่ะค่ะ ต้นกล้านี่ก็ประมาณ อาทิตย์ละครั้งมันก็
อ๋อ
ระยะมันสั้นนะยี่สิบกว่าวันแล้วก็มาปลูกเพาะชำแล้ว
ครับ อืม
มาชำตอนชำแล้วก็พ่นไปเรื่อยนะ
ครับ ครับ
มีแมลงแล้วก็พ่นก็ผสมไปด้วย
อ่าครับ
มันก็ประมาณ ครั้งสองครั้งมันก็เตรียมปลูกแล้ว
ครับ อ่าประมาณสองครั้งเท่านั้นเองนะครับอ่า
อ่า ถ้ากล้าดีก็โรคทั้งหลายก็ไม่ค่อยมีนะ
ใช่ครับ
มันอยู่ที่ต้นกล้า
อ่ามีเจ้าของไร่อื่นที่เขามาเห็นแปลงเราเขาชมหรือเขากล่าวอะไรยังไงบ้างไหมครับถึงความแตกต่าง
อ่าเขาก็ว่าสวยดีก็ว่า พอดีมันปลูกช้าไปหน่อยนะช้ากว่าเพื่อนด้วย
ครับ อืม
ที่หลัง เขาก็ว่าสวยดีปีนี้นะ
อ่า
โรคไม่ค่อยมีด้วย
ครับ อืม
ก็เห็นเห็นอย่างเนี้ยแต่มันแรงนะ
ครับอ่าปีนี้ก็ถือว่าปีห้าแปดนี่อ่าความรุนแรงการแล้งนี่ถือว่ามีปัญหามากเนาะ
มัน ค่ะค่ะมันแรง
อ่าพืชทุกชนิดมีปัญหาเรื่องขาดน้ำ
แล้วมันขาดน้ำด้วยแล้วก็
ครับ ครับ
ไม่ไม่ไม่ค่อยโตนะ
ครับอ่า
อันนี้ก็ประมาณเดือนหนึ่งก็ก็รู้สึกว่าเออ จะโตขนาดนี้ก็
ก็ถือว่า
ภูมิใจแล้วค่ะแค่นี้
เนาะแปลงไหนที่เราปลูกก่อน แปลงข้างๆฝั่ง
ค่ะข้างๆฝั่งฝั่งนู้นค่ะ
ฝั่งขวามือเนี่ยนะครับคือแปลงที่ปลูกก่อนนะนะ
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
อ่าอันนี้เขาปลูกก่อนประมาณกี่วันนะอาทิตย์หนึ่ง
ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งหรือ
อาทิตย์หนึ่งนะครับที่เขาปลูกก่อนเรา
นะคะค่ะ ค่ะเขาปลูกแล้วเขา
ครับ
อ่า
แต่ตอนนี้ในร่องอ่าในร่องตรงนี้นะครับ
ค่ะ
อ่าที่เรากำลังถ่ายให้เห็นเนี่ยคือในแปลงนี้ปรากฏว่าของเราปลูกหลังอาทิตย์หนึ่งแต่ความเจริญเติบโตเราโตเท่าเขาแล้วนะ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
พอๆหรือดูจะ
เออพอพอ
ดีกว่านิดนึงด้วยเนาะ
อ่ามันดีกว่าความสมบูรณ์นะ
อ่าครับ
สมบูรณ์ใบขยายใหญ่กว่า
ต้นเราใหญ่กว่าต้นเราโตกว่า
อ่า แต่อายุมันยังน้อยอยู่อ่า
นะครับ อ่าอายุเราน้อยกว่าเขาแค่นั้นเอง แปลงฝั่งซ้ายด้านนี้นะครับคือแปลงที่ใช้ผลิตภัณฑ์บริษัทโปรเจสในการแก้ไขปัญหา อ่าต้นจะโตสูง สวยและก็เขียวกว่าใบหนากว่าใบนุ่มกว่านะครับ อ่านวลเยอะ ความสมบูรณ์เยอะมากครับแล้วก็ใบใหญ่ด้วย ต้นเจริญเติบโตได้ในระดับไล่ๆกันแล้วครับ ขอขอบคุณป้าพัดนะครับที่ให้ข้อมูลดีๆกับเราเพื่อที่จะเอาไปเผยแพร่แก้ไขปัญหาให้พี่น้องเกษตรกรรายอื่นๆที่มีปัญหาหรือต้องการที่จะปรับปรุงแก้ไขคุณภาพในแปลงยาสูบของตัวเองให้ดีขึ้นเหมือนดังเช่นป้าพัดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่เอาข้อมูลตัวนี้มา ช่วยเผยแพร่ให้เราได้เป็นประโยชน์ขอบคุณป้าพัดมากครับผม
ค่ะค่ะค่ะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ หรือต้องการที่จะ ปรับปรุงแก้ไขคุณภาพในแปลงยาสูบของตัวเองให้ดีขึ้นเหมือนดังเช่นป้าพัดนะครับ
ค่ะ
ที่เอาข้อมูลตัวนี้มา ช่วยเผยแพร่ให้เราได้เป็นประโยชน์ขอบคุณป้าพัดมากครับผม
ค่ะค่ะค่ะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะ